นัสเซอร์ อัล-เคไลฟี ประธานสโมสร ปารีสแซงต์แชร์กแมง ออกโรงเองตอกกลับ ข้อกล่าวหาของลิโอเนล เมสซี่ ในกรณีหลังจบฟุตบอลโลกแล้ว ได้รับการปฏิบัติยอดแย่ เมสซี่ นักเตะชาวอาร์เจนตินา ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล แต่เขาก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเคารพจากสโมสรที่เขาเป็นส่วนหนึ่ง ในขณะที่เขาเป็นผู้เล่นของทีมชาติอาร์เจนตินา และได้ชนะในฟุตบอลโลก เขากล่าวว่าเขาเป็นผู้เล่นคนเดียวในทีม ที่ไม่ได้รับการเฉลิมฉลองจากสโมสร เพราะความสำเร็จในการเป็นแชมป์ สำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมง การตอบสนองหรือไม่ตอบสนอง ต่อข้อวิพากษ์วิจารณ์นี้ จะเป็นสิ่งสำคัญ การจัดการกับความไม่พอใจของนักเตะที่มีชื่อเสียงเช่นเมสซี่ อาจจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา และในขณะเดียวกัน เพื่อรักษาสถานะของสโมสร กระทั่งล่าสุด อัล-เคไลฟีประธานสโมสร ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า เขามีมุมมองที่ต่างจากเมสซี่ โดยเขาเชื่อว่าสโมสรได้มีการเฉลิมฉลอง ให้เขาเป็นอย่างดี ทั้งในสนามซ้อม และในการเฉลิมฉลองแบบส่วนตัว ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ขึ้นกับการรับรู้ และความคาดหวังของแต่ละฝ่าย เมสซี่อาจจะรู้สึกว่าการเฉลิมฉลองที่ได้รับไม่ตรงกับความคาดหวัง หรือไม่เท่ากับสิ่งที่เขาเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมในทีมชาติอื่นๆ ได้รับจากสโมสรของพวกเขา ซึ่งอาจทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความเคารพ หรือการเฉลิมฉลองที่เหมาะสม ขณะเดียวกัน สโมสรอาจจะรู้สึกว่าพวกเขาได้ดำเนินการตามที่ควร และอาจไม่รู้สึกว่าควรต้องทำมากกว่านี้